ยินดีต้อนรับนักเล่นเกมทุกท่านเข้าสู่ Game's On Channel หลังจากผ่านเดือนแรกของปี 2023 ไปพร้อมกับเกมน่าสนใจบางส่วนกันแบบพอหอมปากหอมคอ ทีนี้ก็ถึงคราวของขบวนทัพใหญ่ในเดือนกุมภาพันธ์ 2023 ที่เต็มไปด้วยเกมฟอร์มยักษ์สุดแสนน่าเล่นมากมาย รอเขมือบกระเป๋าเงินของนักเล่นเกมอย่างพวกเรา จะมีเกมอะไรน่าเล่นในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้าง ไปดูกัน ใกล้ได้เล่นกันสักทีกับ Hogwarts Legacy เกมวาระแห่งชาติของเหล่าแฟนๆ ผู้หลงรักในจักรวาล Wizarding World และชื่นชอบในแฮร์รี่พอตเตอร์กับเกมที่จะมอบประสบการณ์ให้เราได้สวมบทบาทเป็นนักเรียนในโรงเรียนฮอกวอตส์ในช่วงปี 1800 เริ่มตั้งแต่พิธีคัดสรรบ้าน การเข้าเรียนวิชาต่างๆ การใช้ชีวิตประจำวัน ตามหาความลับ ไขปริศนาต่างๆ ภายในปราสาทฮอกวอตส์ไปจนถึงการออกผจญภัยในโลกแห่งเวทมนต์ตามใจต้องการ แฟนๆ ผู้หลงรักชื่นชอบในแฮร์รี่พอตเตอร์และมีเครื่องคอนโซลยุคใหม่อย่าง PlayStation 5 Xbox Series รวมถึงใครที่มี PC ก็เตรียมเล่นกันได้เลยในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้ หรือหากใครซื้อตัวเกมแบบ Deluxe Edition จะสามารถเล่นล่วงหน้าได้ช่วงวันที่ 7 หรือ 8 กุมภาพันธ์นี้เลยครับ รอยืนยันเวลาในการเล่นอีกทีหนึ่งนะ Wanted Dead คือเกมแอคชั่นลูกผสม ระหว่างเกมแนวฟันดาบและเกมแนวยิงปืนเข้าด้วยกัน ผลงานโดยทีมพัฒนาที่มีอดีตผู้กำกับเกม Ninja Gaiden และ Dead or Alive ร่วมสร้างด้วย โดย Wanted Dead ถูกนิยามไว้สั้นๆว่าคือ Ninja Gaiden ที่ใช้เรื่องราวในโลกเบื้องหลังแบบไซเบอร์พังก์เราจะได้เล่นเป็นร้อยโทฮันนาสโตนตำรวจชั้นแนวหน้าของฮ่องกง กับภารกิจเปิดโปงแผนการอันดำมืดบางอย่างที่ถูกปกปิดเอาไว้ในโลกที่สุดแสนไฮเทคแห่งนี้ Wanted Dead เตรียมปล่อยให้เล่นอย่างเป็นทางการในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2023 บน PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series และ PC หลังจากที่โซนี่ประกาศผ่านเวทีงาน The Game Awards 2022 นำ Returnal เกมแอคชั่นไซไฟ roguelite ตายเกิดวนเวียนที่เคยลงเป็น Exclusive ให้กับ PlayStation 5 นำมา port ลงแพลตฟอร์ม PC โดยล่าสุดก็มีกำหนดปล่อยให้เล่นในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ ซึ่ง Returnal เป็นเกมมุมมองบุคคลที่ 3 ผสมผสาน 2 แนวเกมอย่าง roguelite และ shooting เข้าด้วยกัน โดยเรื่องราวของ Returnal จะเป็นแนวสยองขวัญในอวกาศ ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นเซลีน ที่ขับยานอวกาศมาตกณสถานที่แห่งหนึ่ง และพบว่าตัวเธอนั้นติดอยู่ในวังวนเดิมๆเมื่อเธอตาย เราจะต้องช่วยเซลีนในการไขปริศนาเรื่องราวประหลาดนี้ และช่วยเธอให้หลุดพ้นจากวังวนที่แสนเลวร้ายให้ได้ ใครที่ชอบเกมแนว roguelite เตรียมเล่น Returnal บน PC ได้เลยวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ครับ Wild Hearts เกมใหม่จากความร่วมมือของ EA กับ Omega Force เจ้าของผลงานอย่างเกม Toukiden มาในแนวล่ามอนสเตอร์ลงสนามสู้กับเจ้าตลาดอย่าง Monster Hunter โดยเกม Wild Hearts จะแบ่งพื้นที่การล่าออกเป็นโซนๆ ตัวเกมจะเป็นเกม co-op แบบทีม 3 คน พร้อมด้วยระบบคาราคุริ ระบบสร้างอุปกรณ์ภาคสนามที่เป็นลูกเล่นของเกมนี้ และเรื่องราวภายใน Wild Hearts จะเริ่มขึ้นเมื่อเหล่ามอนสเตอร์ที่เรียกกันว่าเคโมโนะเกิดอาละวาดอย่างบ้าคลั่งในดินแดนที่ชื่อว่าอาซุมะ เหล่านักล่าจึงต้องออกจัดการพวกมอนสเตอร์เพื่อระงับความวุ่นวายนำความสงบสุขกลับสู่ดินแดนของพวกเขาให้ได้ เกม Wild Hearts จะปล่อยให้เล่นอย่างเป็นทางการในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2023 บน PlayStation 5 Xbox Series และ PC Atomic Heart คือเกมที่เกิดจากแนวคิดประวัติศาสตร์สมมุติของสหภาพโซเวียตในช่วงปีคศ 1950 กับเรื่องราวของยูโทเปียที่วาดฝันไว้ พังทลายย่อยยับอย่างไม่มีสาเหตุ เราในฐานะตัวละครเอก หรือในนามสายลับรหัส P3 ถูกส่งตัวเข้าไปสืบสวนเรื่องราวดังกล่าวให้กระจ่าง ทั้งหุ่นยนต์ สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ และอื่น ๆ ที่อยู่เหนือความเข้าใจ โดยเกมการเล่นของ Atomic Heart จะมาในแนว Action FPS ที่มาพร้อมกับอาวุธหลากหลายรูปแบบ และถุงมือสุดล้ำที่ทรงพลัง นำเสนอตัวเกมผ่านแนวคิดในการออกแบบอนาคตในอดีต ผสมกับความเหนือจริง ภายใต้อิทธิพลของบรรยากาศแบบลัทธิคอมมิวนิสต์ โดย Atomic Heart จะปล่อยให้เล่นอย่างเป็นทางการในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2023 บน PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series และ PC และเกมนี้ยังเข้าร่วมบริการ Game Pass ตั้งแต่วันที่เกมปล่อยให้เล่นวันแรกด้วย จากยากุซ่าสู่ชื่อใหม่ในนาม Like a Dragon ประเดิมชื่อใหม่ด้วยการรีเมคเกมภาคแยกที่ยังไม่เคยแปลภาษาอังกฤษอย่าง Ryu Ga Gotoku Ishin ซึ่งเคยลงให้กับเครื่อง PlayStation 3 และ PlayStation 4 ในปี 2014 นำกลับมาทำใหม่โดยใช้ชื่อเกมว่า Like a Dragon Ishin เป็นเกมภาคย่อยของเกมตระกูลยากุซ่าที่เปลี่ยนฉากหลังจากการรับบทแก๊งยากุซ่ามาเป็นซามูไรย้อนยุคดำเนินเรื่องราวย้อนไปในช่วงบาคุมัตสึกับการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ให้กลับมาถูกต้องอีกครั้งในฐานะซามูไรหนุ่มนามว่าสกาโมโตะเรียวมะชายผู้มาพร้อมกับดาบคู่ใจและภารกิจที่จะต้องตามหาผู้ที่ฆ่าพ่อของเขาให้เจอเพื่อจัดการไฟแค้นในจิตใจให้สงบและฟื้นฟูเกียรติของตนเองกลับคืนมา Like a Dragon Ishin มีแผนจะลงให้กับ PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series และ PC ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2023 นี้ ผู้ชมท่านไหนที่เป็นแฟนเกมยากุซ่าไม่ควรพลาดครับ เกม RPG จากจักรวาลดิจิมอนที่ถือเป็นเกมภาคที่ 6 ของเกมซีรีส์ Digimon World ภายใต้ชื่อ Digimon World Next Order ผลงานการจัดจำหน่ายโดย Bandai Namco และทีมพัฒนาอย่าง BB Studio ซึ่งเกมภาคนี้ผู้เล่นสามารถเลือกเล่นตัวละครเอกเป็นชายหรือหญิงก็ได้ และจะได้ออกผจญภัยไปพร้อมกับดิจิมอนคู่หู 2 ตัว ฟักไข่และคอยฝึกฝนดิจิมอนคู่หูให้เติบโตขึ้นจนพัฒนาร่าง พร้อมหาดิจิมอนตัวอื่นๆมาร่วมในการพัฒนาดิจิเมโทรโพลิสสร้างเมืองของเหล่าดิจิมอนขึ้นมาสำหรับ Digimon World Next Order เคยลงให้กับเครื่อง PS Vita ในประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่ปีคศ 2016 และทำภาษาอังกฤษลงให้กับเครื่อง PlayStation 4 ในปีคศ 2017 จนล่าสุดทำการ port เกม Digimon World Next Order ลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch และ PC ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ Company of Heroes คืออีกหนึ่งเกม RTS แนวสงครามวางแผนกลยุทธ์ที่ห่างหายไปนานเกือบทศวรรษ เป็นเกมที่นักเล่นเกมวางแผนวัยเก่าหลายคนน่าจะได้เล่นหรือเคยได้ยินชื่อผ่านหูกันมาบ้างรอบนี้ Company of Heroes กลับมาอีกครั้งในภาคที่ 3 ยังคงเป็นเกมวางแผนกลยุทธ์แบบเรียลไทม์เหมือนเดิม และมีฉากหลังอยู่ในสงครามโลกครั้งที่ 2 พัฒนาโดย Relic Entertainment และจัดจำหน่ายโดย Sega โดยภาคนี้จะมีระบบเกมการเล่นใหม่ โหมดใหม่ นำเสนอเรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่ 2 ในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่ง Company of Heroes 3 ลงให้กับเครื่อง PC ในวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ และในอนาคตตัวเกมมีแผนที่จะลงให้กับเครื่องคอนโซลด้วย จากความสำเร็จของภาคแรกอย่าง Octopath Traveler เกม JRPG Turn-Based ที่ทำยอดขายได้ถึง 3 ล้านชุด สู่การต่อยอดความสำเร็จในภาคต่ออย่าง Octopath Traveller 2 ที่ตัวเกมยังคงอัตลักษณ์เดิมไว้ทั้งหมดทางด้านเรื่องราวและระบบเกมการเล่น ซึ่งเรื่องราวในภาคที่ 2 จะเป็นเนื้อเรื่องของตัวละครชุดใหม่ทั้งหมด และเกิดขึ้นในทวีปใหม่ที่ชื่อว่า Solistia โดยตัวละครทั้ง 8 ต่างมีเป้าหมายที่แตกต่างกัน แต่ต้องร่วมหัวจมท้ายผจญภัยไปด้วยกัน ส่วนระบบเกมการเล่นยังคงระบบวางแผนแบบแทรก turn การโจมตี ที่จะเน้นการตัด turn ศัตรูเป็นหลัก และระบบอาชีพประจำเกม ที่ในแต่ละตัวละครต่างก็มีกลไกพิเศษเฉพาะตัวตามอาชีพที่เลือกใช้ โดย Octopath Traveller 2 ปล่อยให้เล่นอย่างเป็นทางการในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2023 บน PlayStation 4 PlayStation 5 Nintendo Switch และ PC เจ้าก้อนกลมสีชมพูสุดน่ารักนามว่า Kirby คืออีกหนึ่งตัวละครที่แฟนเกมของค่าย Nintendo ต่างรู้จักคุ้นเคยกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งเมื่อปี 2022 ที่ผ่านมา เกมตระกูล Kirby ก็ได้ออกภาคใหม่ภายใต้ชื่อ Kirby and the Forgotten Land ทำยอดขายเกมไปได้มากกว่า 5 ล้านชุด ถือเป็นหนึ่งในภาคที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งของเกม Kirby เมื่อภาคใหม่ประสบความสำเร็จทาง Nintendo ก็ไม่รอช้า หยิบยกเกมภาคเก่าที่ถือเป็นอีกหนึ่งภาคที่สนุก แต่คงไว้ซึ่งรูปแบบการเล่นแบบดั้งเดิมของ Kirby ไว้อย่างเต็มเปี่ยม กับเกมอย่าง Kirby Return to the Dream Land ที่ลงให้กับเครื่อง Wii ตั้งแต่ปี 2011 นำกลับมาทำใหม่ในฉบับรีเมคภายใต้ชื่อ Kirby Return to the Dream Land Deluxe กลับมาในการผจญภัยรูปแบบเกมแพลตฟอร์มสำหรับผู้เล่น 1-4 คน ใช้ความสามารถของ Kirby ในการคัดลอกพลังของศัตรูมาใช้ โดยในภาครีเมคนี้ก็มีการเปิดตัวพลังใหม่สุดเท่ในร่างหุ่นยนต์อย่าง Mecha Copy Ability ซึ่งถือเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของความสามารถใหม่นี้ด้วย Kirby Return to Dream Land Deluxe เตรียมลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้ Scars Above คือเกมยิงมุมมองบุคคลที่ 3 ในธีม Science Fiction มีฉากหลังอยู่ในโลกของเอเลี่ยนลึกลับ กับเรื่องราวของมนุษยชาติที่ค้นพบโครงสร้างบางอย่างของเอเลี่ยน และขนานนามมันว่าเมตาเฮดอนลอยอยู่ในวงโคจรของโลก จึงได้มีการส่งทีม SCAR ประกอบไปด้วยนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรชั้นแนวหน้าของโลกออกไปสำรวจ โดยเราจะได้รับบทเป็นดรเคทวอร์ด เวลาผ่านไปเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อการสำรวจเจ้าเมตาเฮดรอนนำพาทีม SCAR เดินทางข้ามอวกาศออกนอกระบบสุริยะ และเมื่อเรารู้สึกตัวอีกที ก็ตื่นขึ้นมาคนเดียวในดาวลึกลับของเหล่าเอเลี่ยนซะแล้ว การออกสำรวจผจญภัยและเอาชีวิตรอดในดาวเอเลี่ยนแห่งนี้จึงเริ่มต้นขึ้น Scars Above เตรียมพร้อมให้เล่นอย่างเป็นทางการในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2023 บน PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series และ PC นี่ก็ถือเป็นชื่อเกมเด็ดน่าโดนประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2023 ที่พวกเรา Game's On นำมาให้ผู้ชมทุกท่านได้ชมกัน แต่ก็ยังมีอีกหลายเกมที่อาจไม่ได้ถูกนำมาใส่ไว้ใน list นี้ หากตกหล่นผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์ถัดไป สวัสดีครับ